อัลวาเรซขอลาซิตี้เพราะตาหมีโคตรจริงจังครับ รู้เรื่องฟุตบอลก่อนใครกับสมใจใส่เต็มข้อครับ ล่าสุดนะครับฟาบริซิโอโรมาโน่ครับรายงานครับ Here we go เรียบร้อยแล้วครับสำหรับทางด้านของฮูเลียนอัลวาเรซนะครับย้ายสู่แอตเลติโกมาดริดครับด้วยค่าตัว 75 ล้านยูโรบวกโบนัสอีก 20 ล้านยูโรนะครับโดยนะครับกลายเป็นนักเตะที่ถูกปล่อยทีมซิตี้ค่าตัวแพงที่สุดครับณตอนนี้นะครับเป็นประวัติศาสตร์สโมสรครับนะครับค่าตัวรวมๆแล้วเนี่ยเกือบ 100 ล้านยูโรเลยนะครับสำหรับการย้ายทีมครั้งนี้ครับทางด้านฮูเลียนอัลวาเรซเนี่ยครับมีข่าวกับแอตเลติโกมาดริดมาสักพักใหญ่ๆแล้วครับแต่ล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวนะครับก็ตกลงปรงใจพร้อมย้ายทีมครับเพราะว่าต้องการโอกาสและเวลาในการลงสนามที่มากขึ้นครับทุกท่านครับโดยแอตเลติโกมาดริดนะครับปิดดีลนักเตะเทพๆไปแล้วหลายคนมากนะครับว่าจะเป็นทางด้านของโลลองมองนะครับนักเตะจากโซเลดัดนะครับดีกรีกองหลังทีมชาติสเปนที่เพิ่งคว้าแชมป์ยูโรไปครับและก็กองหน้าอย่างอเล็กซานเดอร์ซอลอตนะครับกองหน้าจากเบียร์เลอัลนะครับและที่กำลังจะปิดดีลคนหนึ่งก็คือทางด้านของคอนเนอร์กาลาเกอร์กองกลางทีมชาติอังกฤษจากเชลซีครับและอัลวาเรซก็เป็นหนึ่งในนั้นครับทั้งหมด 4 คนที่กำลังจะได้เข้ามาร่วมทัพนะครับถือว่าเป็นการเสริมแกร่งนะครับก่อนจะเปิดฤดูกาลเพื่อไปดวลกับเรอัลมาดริดและบาร์เซโลนาครับบอกเลยครับว่าลาลิก้ากำลังลุกเป็นไฟครับรอชมกันได้เลยนะครับและเพื่อนเลยครับเขียนอย่างไรครับแฟนแมนซิตี้เสียดายหรือเปล่าครับอัลวาเรซต้องย้ายทีมแบบนี้เสียดายไหมลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยแล้วกันนะครับ